สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเรื่องของเพลงในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ครูจะนำมาพูดคุยต่อจากเรื่องที่แล้วนะคะ อย่างที่ครูบอกในคาบที่แล้วอะค่ะ ในประเทศไทยของเรามีภาคใหญ่ๆทั้งหมดสี่ภาคนะคะ นั่นก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ แล้วก็ภาคใต้ค่ะ ดังนั้นเพลงกล่อมเด็กเนี่ยจึงมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสองตัวอย่างสองภาคที่เหลือกันเลยนะคะ ประเภทของเพลงกล่อมเด็กสองภาคที่เรายังค้างไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ และอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวเรามาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานกันก่อนนะคะ ภาคอีสานนะคะมีเพลงกล่อมเด็กโดยใช้สำเนียงของความเป็นอีสานนะคะ เพลงเนี่ยค่ะจะขึ้นต้นด้วยคำว่านอนสาล่าหรือว่านอนสาเดอหรือนอนสาแม่เยอค่ะ ส่วนในเพลงของทางภาคใต้เนี่ย ภาคใต้นะคะจะเรียกเพลงกล่อมเด็กเนี่ยว่าเพลงร้องเรือหรือว่าเพลงช้าน้องนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าเพลงชาน้องค่ะ ที่เรียกว่าเพลงร้องเรือนะคะ เพราะลักษณะของเปลที่ใช้ผูกในสมัยก่อนเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับเรือค่ะ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยเรียกว่าเพลงร้องเรือนะคะ ส่วนความหมายของคำว่าช้าก็มาจากคำว่าชานะคะ ซึ่งแปลว่ากล่อมขวัญนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกล่อมเด็กทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะคะ ว่าสำเนียงการร้องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
อืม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  นอนตาเดอลาลับตาแม่สิกอม นอนหลับแล้วไผบ่กวนให้เจ้าตื่น นอนตาเดอหลับตาลงช่วยช่วย เพิ่นขายกล้วยแม่สิซื้อให้กิน เพิ่นขายดินแม่สิซื้อให้อยู่ เพิ่นขายอูแม่สิซื้อให้นอน เพิ่นขายหมอนแม่สิซื้อไว้ทาง เพิ่นขายผ้าแม่สิซื้อให้ส่ง เพิ่นขายถุงแม่สิซื้อให้ใส่ เพิ่นขาย
เดี๋ยวเรามาฟังเพลงของทางภาคใต้บ้างนะคะ แล้วนักเรียนลองสังเกตนะคะว่าทางภาคอีสานกับทางภาคใต้เนี่ยสำเนียงเขาจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ไปฟังของทางภาคใต้กันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ
ไก่แจ้ นี่ว่ายน้ำทอเท ไปก็เมีย ขันมากลอยน้ำเสียนี่ทำปื้อได้เมียละไก่แจ้ ไปเวรนน้องที่น้องไอ้เงินนายทอง สองสามแคล ทำพื้อได้เมียละไก่แจ้ นี่มาเวรนน้อง ก่อนเออ หาเออหาให้เออนี่สงสารพระภัย นี่ไปก็ลังกา ทุกนี่เลโกนทุกมูลนางวันลา พระภัยใจกล้า นี่ติดตามวันลา ไปเออ ไปโคนเด้อนี่ไปเล่ปลานอนปลานาง พระพิงเจ้าดังนี่ลังกามุงเบือง เข้าไปในห้องนี่ไปเล่พระทองเขาทรงเครื่อง ลังกามุงเบืองนี่ทรงเครื่องดอกไม้ ไว้เออ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเพลงกล่อมเด็กของทั้งสองภาคนะคะ ก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปเนาะ คราวนี้มาดูกันที่การบ้านเราบ้างค่ะ มีการบ้านนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะ แต่ว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเขียนวันที่ด้วยนะคะ โดยการบ้านนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหรือว่าเครื่องหมายผิดนะคะ นักเรียนทำลงในสมุดแล้วก็เขียนเลขลงมาเลยนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกหรือว่าผิดเดี๋ยวครูอ่านข้อความให้ฟังนะคะ ว่าข้อความที่ครูอ่านเนี่ยถูกหรือผิด นักเรียนก็ติ๊กลงไปเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาเฉลยกันโอเคเนาะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มเลยนะ สำเนียงนอนศาลาคือสำเนียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำเนียงนอนศาลาคือสำเนียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูอ่านให้ฟังอีกรอบนะคะ สำเนียงนอนศาลาคือสำเนียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียนคิดว่าข้อความเนี้ยถูกหรือผิดคะ ใส่คำตอบเลยนะ แค่ติ๊กถูกหรือว่าติ๊กผิดนะคะ ไปข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สอง ช้าหรือชา ทางภาคใต้ แปลว่ากล่อมขวัญ อีกรอบนะคะ ช้าหรือชา ทางภาคใต้ แปลว่ากล่อมขวัญ ครูอ่านย้ำอีกรอบนะคะ ช้าหรือชา ทางภาคใต้ แปลว่ากล่อมขวัญ ข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ นักเรียนใส่คำตอบเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยอย่าลืมเขียนวันที่เด็ดขาดเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เพลงช้าน้อง เป็นเพลงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะ เพลงช้าน้อง เป็นเพลงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อที่สาม เพลงช้าน้อง เป็นเพลงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ใส่คำตอบเลยนะคะ น่าจะเสร็จกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อ่า มาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สำเนียงนอนศาลาคือสำเนียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อความนี้ถูกต้องนะคะ เพราะคำว่านอนศาลาเนี่ยใช้เป็นประโยคที่ขึ้นต้นเพลงนะคะ ของภาคอีสานนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ช้าหรือชาทางภาคใต้แปลว่ากล่อมขวัญ ข้อความนี้ก็ถูกต้องเช่นกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ เพลงช้าน้อง เป็นเพลงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ข้อความนี้ผิดนะคะ เพราะว่าเพลงช้าน้องเนี่ยเป็นเพลงกล่อมเด็กของทางภาคใต้นะคะ การบ้านวันนี้มีแค่นี้นะคะ ทำกันด้วยนะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เจอกันคาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ